ไม่ว่าโลกจะเปลี่ยนแปลงไปกี่ยุคกี่สมัย แต่สิ่งที่ยังอยู่กับเราตลอดไปนั่นคือการสื่อสาร สวัสดีครับ พบกับเพจ TOMMY ณัฐวัฒน์ คำมานะครับ ทุกๆวันจันทร์เวลา 20:30 น.วันนี้ก็จะมาแบ่งปันเรื่องราวของการเริ่มต้นทำธุรกิจ ในหัวข้อเรื่องสื่อสารเป็นเห็นชัยชนะ เรื่องนี้สำคัญมากนะครับสำหรับการเริ่มต้นการทำธุรกิจ เพราะว่ารูปแบบของการสื่อสารไม่ว่ายุคไหนใครที่สามารถสื่อสารเป็นคนนั้นก็จะมีความได้เปรียบ ในการทำธุรกิจหรือในการติดต่อประสานงานนะครับโลกเราเปลี่ยนแปลงไปไวจริงๆนะครับณปัจจุบันเอาง่ายๆอย่างเช่นทุกวันนี้รูปแบบของการสื่อสารนะครับไม่ว่าจะเป็นข้อมูลข่าวสารต่างๆเกิดขึ้นมากข้อมูลสื่อที่เราได้รับไม่ว่าจะเป็นทาง LINE ทาง Facebook ทาง TikTok ทาง Instagram หรือว่าจะเป็นทางสื่อสิ่งพิมพ์หรือว่าข่าวสารการเมืองต่างๆอย่างนี้เขาก็เรียกว่าสื่อใครที่สามารถสื่อสารเก่ง หรือสื่อสารเป็นไม่ว่าตัวคุณจะอยู่ในยุคไหนๆคุณก็เป็นคนคนหนึ่งที่สามารถประสบความสำเร็จได้ข้อมูลในโลกนี้มันมีเยอะสื่อหรือว่าสารที่เรามีโอกาสได้รับและที่สำคัญกว่านั้นนะครับเราในฐานะที่รูปแบบของสื่อมันมีเข้ามาหาเรามากมายเราถือว่าเป็นผู้ที่รับสื่อเยอะมากต่อวันเช่นกันนัยยะความเป็นจริงที่มันเจ๋งกว่านั้นคือความจริงเราก็เป็นคนสื่อออกไปเหมือนกันนะถัวเฉลี่ยผมเคยอ่านหนังสือเจอนะภายใน1วันเนี่ยเราจะพูดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 16,000 คำ ต่อวันหรือถ้าเกิดเราเอาคำพูดมาพิมพ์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 เป็นกระดาษภายใน1อาทิตย์เนี่ยเราจะได้หนังสือประมาณ1เล่มนะจากคำพูดของเราอะอยู่ประมาณ300หน้าอาทิตย์ละ1เล่มเลยนะหนังสือที่เราได้คำพูดที่เราสื่อออกไปในทุกๆวันอะ 16,000 คำต่อวันเนี่ยถ้าเอามาพิมพ์ก็คืออาทิตย์ละเล่มอาทิตย์ละเล่มแสดงว่าภายใน1เดือนเนี่ยเราสามารถเขียนหนังสือได้ประมาณ4เล่มเดือนละ4เล่มปีหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณ48เล่มนะครับได้ตู้หนังสือ1ตู้เลยนี่คือคำพูดของเรารูปแบบของการสื่อสารที่พูดไปเมื่อกี้ความสำคัญนัยสำคัญมันอยู่ที่ว่าเรามองภาพออกหรือเปล่าว่าวันนี้การสื่อสารองค์ประกอบเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยองค์ประกอบประกอบด้วยอะไรบ้างการสื่อสารแน่นอนอยู่แล้วนะครับเริ่มต้นง่ายๆการจะสื่อสารกันได้ก็คือต้องมีผู้สื่อแล้วก็มีผู้รับแล้วก็มีสื่อระหว่างกลางระหว่างผู้สื่อกับผู้รับนี่คือการสื่อสารนะแล้วเราก็จะมีเนื้อสารที่เราทำการสื่อจากคนคนหนึ่งไปหาอีกคนคนหนึ่งนี่คือรูปแบบภาพรวมของการสื่อสารง่ายๆซึ่งหลายคนใช้อยู่แล้วเราคุยกันอยู่แล้วเราทักทายกันอยู่แล้วเราใช้การสื่อสารทุกวันทุกเวลาวันวันหนึ่งเราใช้กันเยอะมากแต่บางครั้งเราอาจจะมองภาพได้ไม่เหมือนกันทำไมบางคนสามารถสื่อสารและประสบความสำเร็จในชีวิตทำไมบางคนสื่อสารแล้วสามารถเจรจาธุรกิจได้สำเร็จ ทำไมบางคนสื่อสารแล้วสามารถยกระดับความเป็นอยู่ของตัวเองไปได้ไกลมากๆเลยองค์ประกอบเมื่อกี้นะครับผู้สื่อกับผู้รับ องค์ประกอบแรกก็คือ ถ้าผู้สื่อสารกับผู้รับสารมีความพร้อม 100% ในการสื่อสารและรับสาร โอกาสการสื่อสารจะผิดพลาด แต่ถ้าเกิดวันนี้สภาพแวดล้อมในการสื่อสาร อาจจะมีเสียงเครื่องบิน เสียงเรือ เสียงรบกวนจากสภาพแวดล้อม ก็ทำให้การสื่อสารนั้นผิดเพี้ยนไปได้ หรือนะครับ วันนี้ผู้สื่อสารพร้อมในการสื่อสารมากๆเลย แต่ผู้รับสารวันนี้ทำงานมาเหนื่อยมาก สภาพความพร้อมของการรับสารยังไม่มี ผู้สื่อสารพร้อม 100% แต่ผู้รับสารไม่มีความพร้อม ก็อาจจะทำให้การสื่อสารในครั้งนั้นผิดพลาดได้เช่นกัน เหมือนกัน วันนี้อีกแบบหนึ่งก็คือ วันนี้ผู้รับสารมีความพร้อมในการรับสารมาก ต้องการรู้ว่าคุณจะสื่ออะไรมา แต่บังเอิญผู้สื่อสารขาดการเตรียมความพร้อม การสื่อสารที่ไม่มีการเตรียมความพร้อม ก็จะทำให้ข้อมูลบิดพลิ้ว มีการเปลี่ยนแปลงของข้อมูลทำให้ผู้รับสารเกิดความเข้าใจผิดเพี้ยนได้ นี่คือรูปแบบของการสื่อสาร นี่คือภาพรวมของมัน ยกตัวอย่างเช่น ผมว่าหลายๆท่านอาจจะเคยสื่อสารกับเพื่อน แล้วมีความผิดพลาดในการสื่อสาร อย่างเช่นเคยเป็นไหมครับ เวลาเราอย่างผมกำลังคุยธุรกิจนะครับกำลังดีลงานกับเพื่อนอยู่นะครับกำลังคุยงานกับทีมงานอยู่ ขณะที่สื่อสารเรื่องธุรกิจกำลังคุยเรื่องสำคัญมากๆแต่ปรากฏว่า สัญญาณของการติดต่อสื่อสารเขาเรียกว่าตัวสื่อก็คือโทรศัพท์แต่ปรากฏว่าขณะที่คุยอยู่สัญญาณขาดหายแล้วก็หลุดไปแล้วก็พยายามโทรใหม่รอบที่2คุยไปได้สักพัก 3-4 นาทีกำลังคุยธุรกิจกำลังจะเข้าถึงเรื่องสำคัญอีกครั้งหนึ่งสัญญาณมันหลุดแล้วก็โทรคุยกับเพื่อนอีกการสื่อสารครั้งที่2ครั้งที่3เกิดขึ้นแต่มันก็มีการหลุดของสัญญาณต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่อง กว่าจะคุยจบในครั้งนั้นประสบการณ์ครั้งนั้นคือคุยธุรกิจจบแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือสัญญาณโทรศัพท์ที่มันหลุดบ่อยบ่อยๆประมาณ10กว่าครั้งทำให้เกิดคำว่าอารมณ์ หงุดหงิดนะครับเนื้อหาไม่ต่อเนื่องรู้สึกโมโหในการคุยในครั้งนั้นนะครับอารมณ์ต่างๆมันเริ่มมา นี่คือผลของการสื่อสาร ที่ไม่ได้คุณภาพอย่างที่เราต้องการอันนี้เป็นตัวอย่างง่ายๆของการสื่อสารที่เราสามารถเห็นได้เลยว่าเกิดการหลุดของสัญญาณระหว่างการสื่อสารของคน2คนนะครับใน A กับใน B คุยกันนะครับผมกับเพื่อนคุยกันเรื่องธุรกิจปรากฏว่ามันหลุดบ่อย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 มากจนทำให้เกิดความรู้สึกแย่ความรู้สึกการสื่อสารกันนั้นมันไม่สำเร็จผลเท่าที่ควร เพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็ได้มีโอกาสอ่านหนังสือของจอห์นซีแม็กเวลล์ เรื่องของการที่เราจะสามารถสื่อสารยังไงให้ชนะได้ ผมก็เลยมาลองคิดตามที่จอห์นซีเขาบอกว่าวันนี้คุณลองคิดดูถ้าคุณโทรศัพท์สื่อสารกันเนี่ยสัญญาณหลุดคุณยังหงุดหงิดเลยแต่ข้อดีของมันคือเราได้เห็นว่าโอ๊ยสัญญาณมันหลุดนะแต่โลกของความเป็นจริงการสื่อสารที่อยู่ต่อหน้ากันขณะที่เราคุยกันอยู่เรารู้ได้ยังไงเราจะรู้ได้ยังไงว่าการสื่อสารครั้งนั้น มันยังสัมฤทธิ์ผลอยู่หรือมันยังติดต่อกันอยู่หรือว่าเพื่อนของเราเขาไม่เข้าใจสิ่งที่เราสื่อไปแล้ว เราไม่สามารถรู้ได้เลย โทรศัพท์เรายังรู้ได้อ๋อสัญญาณมันหลุดสัญญาณมันหาย แต่การสื่อสารระหว่างเรากับเพื่อนของเรา หรือคนที่ร่วมธุรกิจ ถ้าเกิดวันนี้เราคุยไป บางครั้งเรายังไม่รู้เลยว่าความจริงแล้วเนี่ยสิ่งที่เราสื่อไปเขาไม่รับแล้ว สิ่งที่เราสื่อไป มันไม่สามารถยิงเข้าไปโดนใจหรือการรับของเขาได้ การสื่อสารนั้นก็ไม่สำเร็จผล ซึ่งเราก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเอาจริงๆเอามาหลุดไปแล้ว แต่โทรศัพท์เรายังรู้ได้ เพราะฉะนั้นเราจะรู้ได้อย่างไรล่ะครับว่าเรายังสามารถสื่อสารกับเพื่อนเราได้อยู่ เราต้องสังเกต ถ้าเกิดการสื่อสารในครั้งนั้น เราเคยไปไหม เคยจะไปอบรมหรือไปเรียนรู้ไปประชุม เราตั้งใจมากเลย แต่ปรากฏว่าไปปุ๊บทำไมเนื้อหามันไม่เข้าทำไมเนื้อหาณวันนั้นเราฟังยังไงก็ไม่เข้า เราก็จะรู้สึกหงุดหงิดมากเลย ความเป็นจริงแล้วนะครับ มันอาจจะหลุดการสื่อสารตั้งแต่เริ่มต้นของการฟังประชุมในครั้งนั้น เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าผู้สื่อ เขาสื่อออกมา แต่ผู้รับอาจจะรับได้ไม่หมด ก็จะทำให้การสื่อสารกันผิดพลาด พอมันไม่เข้าปุ๊บเนี่ยผู้สื่อไม่ได้ดูผู้ฟังนะครับ ผู้ฟังก็ไปพร้อมจะฟังว่าก็ทำให้ทั้งหมดเหตุการณ์ต่างๆ มากลับกลายไปว่าเรารู้สึกเบื่อกับการฟังอบรมในครั้งนั้น เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญก็คือถ้าเกิดวันนี้เราเป็นผู้สื่อบ้าง เราจะทำยังไงให้ผู้ฟังยังคงฟังเราต่อ ยังคงฟังเราจนจบ และที่สำคัญคุณสังเกตง่ายๆว่าวันนี้สิ่งที่คุณกำลังสื่อกับผู้คนอยู่ตรงนั้น การสื่อสารครั้งนั้นยังได้ผลอยู่ยังไม่หลุด นั่นคือการแสดงความคิดเห็น ถ้าเราคุยกับเพื่อนเรา เพื่อนเรามีการแสดงความคิดเห็นแสดงว่าเขาฟังอยู่ ถ้าเราคุยกับเพื่อนเรา เขายังมีการตอบรับในเนื้อหาที่เราคุยอยู่ แสดงว่าสัญญาณในการสื่อสารนั้นยังไม่หลุด การเช็คหรือการคุยตลอดเส้นทางของการสื่อสารจึงเป็นเรื่องสำคัญ ที่จะทำให้เรารู้ว่าการสื่อสารในครั้งนั้น สำลิดผลได้ดีหรือไม่ ผมเชื่อนะครับหลายๆท่านณทุกวันนี้ใช้การสื่อสารทุกวัน แต่เราเคยสังเกตไหมว่าสิ่งที่เราคุยไปในแต่ละครั้ง ไม่ว่าเป็นการเปิดใจธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็นการโชว์ the plan ไม่ว่าจะเป็นการนำเสนอเรื่องของ business หรือว่าการนำเสนอเรื่องของสินค้า เรื่องราวต่างๆที่เราสื่อไป เราเคยสังเกตไหมว่ามันสื่อสารออกไปได้ผลหรือไม่ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามันได้ผลหรือเปล่า เราลองสังเกตการตอบรับของการสื่อสารดูนะครับ เพราะฉะนั้นจอห์นซีแม็กเวลบอกว่าการสื่อสารที่ดีในแต่ละครั้ง ถ้าเป็นไปได้การสื่อสารในครั้งนั้น มันต้องได้คำว่าสายสัมพันธ์ระหว่างตัวผู้สื่อกับผู้รับ ถ้าการสื่อสารครั้งนั้นเกิดสายสัมพันธ์ทำให้ผู้สื่อกับผู้รับ คิดในทางที่ทางเดียวกัน ผู้ฟังหรือการเจรจาครั้งนั้นจะเกิดสายสัมพันธ์ที่ดีกันเกิดขึ้น ถ้ามันมีสายสัมพันธ์ที่ดีกันเกิดขึ้น สายสัมพันธ์ที่เกิดมันจะทำให้ธุรกิจของเราเติบโต สายสัมพันธ์ที่เกิด จะทำให้การติดต่อธุรกิจง่ายขึ้น สายสัมพันธ์ที่เกิดจะทำให้การตัดสินใจซื้อ เกิดขึ้น สายสัมพันธ์ที่เกิดจากการสื่อสาร จะทำให้คนเปลี่ยนใจ จากมองเฉยๆไม่คิดจะซื้อก็เปลี่ยนใจมาซื้อ มองเฉยๆซื้อไปแล้วปุ๊บฟังแล้วปุ๊บเป็นผู้บริโภคอาจจะมองเป็นธุรกิจก็ได้ อยู่ที่รูปแบบของการสร้างสายสัมพันธ์ การจะสร้างสายสัมพันธ์ตรงนี้แหละครับ คือหัวใจของการสื่อสารที่จอห์นซีแม็กเวลล์ได้กล่าวไว้ สิ่งสำคัญคือเราต้องกล้าลองสื่อสารกับคนใหม่ๆที่เราไม่เคยคุยด้วย กล้าลองสื่อสารกับคนแปลกหน้าที่เราไม่เคยคุยด้วย จะลองกับคนของเราที่เราเคยสื่อสารอยู่ ซึ่งมันจะมีเทคนิคอยู่ 3 ข้อด้วยกัน 3 ข้อง่ายๆ การสื่อสารเพื่อจะทำให้เราประสบความสำเร็จหรือได้รับชัยชนะนั้นก็คือการสื่อสารที่สามารถสร้างสายสัมพันธ์กับผู้ที่เราสื่อสารด้วยได้ ถ้าเราสร้างสายสัมพันธ์ได้เมื่อไหร่ นั่นหมายความว่าแน่นอนการตัดสินใจทำธุรกิจร่วม การตัดสินใจซื้อสินค้า การตัดสินใจที่จะฟังเรื่องราวของการขยายงานเกิดขึ้นแน่นอน 3 สิ่งที่จะทำให้เกิดสายสัมพันธ์ที่ดี หลังจากที่เราได้คุยกันแล้ว 3 สิ่งนี้มีอะไรบ้าง ผมจะแบ่งปันไปทีละข้อ อย่างที่ 1 คือทุกครั้งของการสื่อสาร สิ่งสำคัญสุดเราลองเป็นผู้ฟัง ลองรับฟังเรื่องราวของเขาให้มากขึ้น ฟังด้วยความตั้งใจ การสื่อสารของเราจะดีขึ้นทันทีเลย แค่เราเป็นผู้ฟังที่ดี รับความฟังด้วยความจริงใจนะ ไม่ใช่ฟังผ่านๆเพื่อจบแล้วเราจะได้คุยเราไม่ใช่นะ ถ้าเรายิ่งฟังมาก เราจะเริ่มจับใจความว่าคนที่เราคุยอยู่เขากำลังจะสื่ออะไรกับเรา และที่สำคัญกว่านั้นคือเรากำลังให้ความสำคัญมากๆกับคนที่อยู่ตรงหน้าเราณขณะนั้น ไม่ว่าจะเป็น eye contact ไม่ว่าอารมณ์ร่วม แล้วเดี๋ยวสายสัมพันธ์ที่ดีมันจะเริ่มเกิดขึ้น อันที่2ง่ายๆ การจะสร้างสายสัมพันธ์ที่ดีทุกๆครั้งที่มีการสื่อสาร เรารู้อยู่แล้วว่าวันนี้เราจะสื่อสารกับใครบ้างหรือคุยกับใครบ้าง สิ่งสำคัญอีกเรื่องหนึ่งคือ เรื่องราวที่มีประโยชน์ เรื่องราวดีๆ เราเตรียมไว้บ้างก่อนจะออกไปสื่อสาร เพื่อจะไปแบ่งปันกับคนที่สื่อสารกับเราณวันนั้น แสดงว่าเราได้ให้คุณค่ากับเขาไปแล้ว เราได้เติม เราได้ให้ผู้รับเขาก็จะรู้สึกดีว่าเขาได้อะไรเพิ่ม มันจะเริ่มกลายเป็นคำว่าสายสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน อาจจะยังไม่ใช่ธุรกิจเรื่องราวอะไรก็ได้ที่มันเป็นประโยชน์ มีอะไรใหม่ๆดีๆ อ่านไว้ฟังไว้หรือเก็บไว้ แต่อย่าลืมทุกครั้งที่เจอคนที่เราสื่อสารด้วย แล้วก็แบ่งปันเรื่องราวตรงนี้ เดี๋ยวเขาจะรู้สึกถึงความจริงใจจากการที่เราให้ข้อหนึ่งเมื่อกี้คือให้ความสำคัญในตัวเขา อันที่สองเราให้เรื่องราวที่มีประโยชน์ต่อเขานะครับสำคัญมากเลยนะตรงนี้ และอย่างสุดท้ายนะครับด้วยความมีน้ำใจของเรานะครับ1ไปแล้ว2ไปแล้ว3ไปแล้วคือเราก็พูดคุยแล้วก็แสดงความจริงใจ มีอะไรที่ผมสามารถช่วยได้บอกได้นะครับ ผมยินดีเป็นอย่างยิ่ง นี่คือความเอาใจใส่ ความรู้สึกดีๆ สายสัมพันธ์ดีๆ จะค่อยๆก่อเกิด อาจจะเป็นการคุยหลายๆ ครั้ง สายสัมพันธ์ดีๆ จะเริ่มสานต่อ พอเริ่มสานต่อเมื่อไหร่ สัญญาณดีๆ ของการดีลธุรกิจ สัญญาณดีๆ ของการดีลเรื่องของการค้าการขาย เพราะฉะนั้นเรามาทวนกันนะครับว่าวันนี้เราได้อะไรบ้างนะครับ โลกนี้มีการสื่อสารเยอะแยะ ไม่ว่าโลกจะเปลี่ยนแปลงยังไง สิ่งสำคัญที่สุดก็ตกมาที่การสื่อสาร การสื่อสาร ที่ดีใครๆก็พูดได้ แต่การสื่อสารที่ดีต้องมีคำว่าสายสัมพันธ์และสามารถทำให้คนที่เราคุยด้วยรักประทับใจและชอบเรา อันนั้นแหละครับคือ การสื่อสารที่สามารถทำให้เราพบชัยชนะ หรือประสบความสำเร็จอย่าลืมเราก็เป็นคนหนึ่งที่เราสามารถเป็นเจ้าของสื่อได้เราไม่ใช่ผู้รับสื่ออย่างเดียว ลองลุกขึ้นมาครับลุกขึ้นมาสื่อสารกับผู้คนผ่านช่องทางอินเทอร์เน็ตหรือนะครับลุกขึ้นมาสื่อสารกับผู้คนรอบข้างเราให้มากขึ้นแล้วธุรกิจของเราจะเติบโตมากขึ้นวันนี้ขอบคุณมากอย่าลืมดูแลสุขภาพนะครับ